อ๋อคนนี้เหรอพี่ชื่ออะไรนะ โอเคมาพี่มาต้องทำอะไรนี่ ระบายน้ำหนักเลยช่วงนี้ ประจำตรงไหนเนี่ย
เนี่ยครับ
อ๋อที่บอกว่าสบายมากนะ เออ ตอนนี้ดังเลยนะ ที่บอกว่าจะเอาโบนัสด้วยใช่ไหมใช่ไหม โอ้โหเมื่อกี้ก็ดู ตอนนี้หนักเลยนะเนี่ย ลูกเรียนอะไรนะ
เป็นมหาลัยครับ
จบยัง
ยังครับ
ให้กินได้เลยนะไม่ต้องรอเอาอยู่แน่เที่ยงคืน แล้วก็ดับแล้วก็ลงจริงแต่ตอนนี้หนักเลยนะ
ตอนนี้ เกินกำลังนะครับ
มันลงเราลงคลองอะไรนะดูดลงคลองอะไร
ก็ลงคลองในฝั่ง คลองเกษตรนี่ครับ
กระเฉดมันลอดออกไปฝั่งนู้นแล้วน้ำไหลดีไหมตรง
ดีครับ
แต่ว่ามันเกินน้ำมันเกิน
เกินครับ
อยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย
10 กว่าปีนะครับ
ตกหนักงี้ไหมเคยเจอตกหนักไหม
จะมีครั้งนี้นะครับที่หนักกว่าเพื่อน
เอาเรื่องเลยเหรอ ก็เอาแต่คิดว่าจะลงไหมเอางี้ ไอ้กินเลยนะ กินมากี่วันเนี่ย2 วันได้ไหม
สี่เครื่องครับ
เราดูสีเครื่องเลยไหม
ทั้งหมดเลยครับสี่เครื่อง
เห็นก็มีอาสามาช่วยดูด้วยไหมเหรอ
ครับอาสาก็กรรมการดูครับ แต่ของเราคือหนักของเราครับสี่ของเราก็สามตัวสี่ตัวครับที่หนักกว่าเพื่อน
ฝนตกไหม
มีอยู่ครับ
นี่ไอ้เป็นบรรจุยังเนี่ย
มีจุดแล้วครับ
ลูกกี่คนนะ
สองคนครับ
เรียนเป็นตรี
ยาตีครับ
สาขาอะไร
ไอ้ธรรมศาสตร์สองคนครับ
เนอะคณะอะไรเนี่ย
อีกคนหนึ่งเรียนที่บัญชี คนโตเรียนบัญชีคนเล็กก็เพิ่งเข้าปีหนึ่งครับ
เก่งไหมเนี่ยส่งเองเลย
ตัวเองครับ
น้องภรรยาทำไง
ภรรยาก็ทำงานแม่บ้าน
ไม่ทำงาน
ทำงานครับทำงานเป็นแม่บ้าน
อ๋อเป็นแม่บ้าน
ตอนมีลาบครับ
อ๋อ
รามอินทรา14ครับ
ตรงนี้ไม่เหรอพยานสายไหมเหรอ
ใช่ครับมีลาบไปรามมาใต้นี่ครับ
อ๋อ โอเคดีแล้วยังอยู่กับลูกกับเมียนี้
อยู่กับเมียครับ
อยู่กับเมียลูกไปเรียนอยู่หอ
ไปเรียนครับอยู่หอครับ
อยู่เรือนใช่ไหมหอที่ท่านผอเขตก็เอาไปออกเมื่อคืนใช่ไหมเนี่ย อ๋อระบายน้ำอันนี้บรรจุยังเนี่ย
เพิ่งบรรจุได้
อ๋อมาจากอุดรนะเนี่ย แล้วเมื่อคืนทำอะไรลุยน้ำอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ลุยน้ำครับ อยู่ไหนครับ
อยู่ตัวสูบน้ำสูบไปลงไหน
อยู่เครื่องสูบน้ำครับ สูบลงคลองกับลงพระเมรุใหญ่ครับ เส้นหลักเนี่ย
มันคลองอะไร
เอาขยะขึ้นมาครับ
อยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับใคร
ก็อยู่กับเพื่อนแต่จริงๆบางทีผมก็ยังมุดนาย
เออไหนดูดิ มีรูปให้ดูเหรอ
มีครับเมื่อเช้านะผมก็ไม่รู้เขา ผมคิดว่าเขาแกล้งผมเล่นๆเปล่าครับเพื่อนเพื่อนด้วยกันครับนาย
ใครบอกโอเคเหรอ อ๋อ
ครับ
นี่เป็นบ่ออย่างนี้
ครับแล้วผม
แล้วก็ต้องล้อม
ก็จะมุดลงไปเอาพวกขยะตรงหัว สรุป
แล้วขยะมาจากไหนมาจากไหนมาตามท่อเหรอ
มัน ในท่อครับนายเป็นพวกถุงพลาสติกมั่งเป็นหลอดกาแฟมั่ง
อย่างนี้อันตรายเนี่ย ไอ้หัวถูกดูดเข้าไปในท่อไง
ก็ดับเครื่องก่อนครับนาย
มันจะขึ้นมาดับได้ไงอะ
ไม่ผมดับเครื่องก่อนแล้วผมลง
อ๋อดับเครื่องก่อนอ๋อถ้าไม่ดับเคยป่ะเคยป่ะ
ครับนาย ก็ ผมก็
ดูแล้วเห็นป่ะเนี่ยโอ้โหนี่ ดูไหม อ๋อ ขยะส่วนใหญ่เป็นอะไรพลาสติกนี่เหรอ
เป็นพวกพลาสติกพวกขวด
นี่อยู่ซอย21เหรอซอย19
ซอย21ครับ
นี่ยังเด็กอยู่นะสาวโตแล้วเหรอ
สาว21ครับ
ไม่เรียน
เขา
ช่วยงาน